แกะออกมา โห ช่วงนี้หลาย ๆ ที่นะครับก็มี PM 2.5 มีโรคต่างๆ มากมายเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาลองแคะแกะเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศกันนะครับ ว่าเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศไส้กรองมันเนี่ยจะมีฝุ่นเยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ชื่อรุ่นว่า xiaomi air purifier นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าตัว xiaomi air purifier มันจะเก็บฝุ่นได้เยอะขนาดไหนกันเชียวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว แผ่นกระดาษอันนี้นะครับมาเป็นตัวรองเนาะทำให้มันจะได้ฝุ่นไม่เลอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศขึ้นมาเลย เรียบร้อยนะครับ ก็ทางแกะมันจะอยู่ด้านหลังเนาะ แกะออกมา โห เยอะมากอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราจะถ่ายเจ้าตัวโทรศัพท์ของเราไปให้ทุกคนดูด้วยอ่ะดูทุกคน เยอะมากๆ โห อันนี้คือของจริงเลยครับอ่ะมาจริงๆไม่ต้องแคะก็ได้เนี่ยจริงๆไม่ต้อง กระแทกมันออกมาก็ได้เนี่ยมันโอ้โหเยอะขนาดนี้ อ่ะเอาเป็นว่าก็คือเดี๋ยวเราจะลองทุบลงไป โอ้มันต้องทุบแล้ว เอาเป็นว่าฝุ่นเยอะจริงนะครับเอาเป็นว่า6 เดือนที่ผ่านมาก็คือ ฝุ่นได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวถ่ายไปให้ดูด้วยนะครับว่าฝุ่นมันเป็นยังไง เยอะมากจริงๆครับนี่ ก็คือสรุปแล้วก็คือว่า มันช่วยฟอกอากาศจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นภูมิแพ้นะควรจะมีเลยนะครับก็ ลองไปหาซื้อกันดูนะเจ้าตัว xiaomi air purifier มันสามารถช่วยฟอกอากาศได้จริงๆนะครับอันนี้ตอนนี้ก็คือต้องขอไปเคลียร์เจ้าตัวฝุ่นนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปวิดีโอดีแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ปอด้วยนะครับ